สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เสียงอึ่งเทเลแชแนล มื้อนี้มากุดโง้งปลาเผาบ้านกุดโง้งพี่น้องปะโถ สวัสดีชิงจายุอีชิงนี่ฮวักซ้ายโอ้มาข้ออ่างเปาอาเจเดี๋ยวมัน <laughs> โอ้โตโตโตตอนรับตูดกินพร้อมเนาะเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนนะบุกขวากุดโง้งก่อนพี่น้อง
นี่ปอเปียนี่ส้มตำค่ะ
ปอเปียะส้มตำ
จ้า
ขึ้นสื่อขึ้นเสียงเนาะปอเปียะกุดโง้งครับผม
จ้าจ้าปลาเหาค่ะเนื้อปลาเหา
ปลานิลเผาเผาจ้ะปลานิลปลาคอมีบ่ครับ
ปอนไก่ มีจ้า
เอาปลาคอเผาให้แน่เด้ออันนี้สัวไก่หรือต้มไก่นี่นะ
อันนี้ต้มส้มป้นป่ะ
ต้มส้มป้อนจ้ะ กับสัวสัวอีกเนาะขึ้นสื่อขึ้นเสียงของกุดโง้งนะสัวเนาะ
หัวไก่
อืม
เขาเกลือ
เผาฟอยเอาน้ำแช่ๆเด้อ
เออน้ำจ้า
ที่จำน้ำมัน <laughs> อันนี้เป็นฮอเป็นฮอนี่เพิ่นสั่งติ
จ้า
เออ
นี่ค่ะนี่ให้ห่อไว้สำเร็จแล้วค่ะทางปลา
ที่ อืม
ค่ะปอเปียะค่ะ
ทางสิบสุดสุดเท่าได้ก็ปอเปียะนะ
หกสิบค่ะ
หกสิบค่ะซ่องสุดร้อยยี่สิบได้บ่นะ
ได้จ้า
ได้จ้ะ <laughs> บ่เปียขึ้นสื่อขึ้นเสียงเด้
จ้า จ้า
อของกุดโง้งนะเนาะ
จ้า สองชุดร้อยยี่สิบค่ะ
บุกข้างในก่อน อืมพุ่นนะ
อันลูกค้าว่าได้มาตามเสียงอึ้งหันเพิ่นว่านะอัน
อันนี้ เอ อ
เพิ่นมาอันเสียงอึ้งไปนั่นเราเพิ่นตันมามาซั่น
เออก็
เพิ่นมาบอกให้ฟังนะลูกค้านะ
ฮันเด้อ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็แล้ว
อืมอาหารขึ้นสื่อขึ้นเสียงของเมียงเลยกว่านี้นะหยุดมื้อใดก็ให้เหมือนหยุดนะเฮ้อ
วันจันทร์จ้า
วันจันทร์ยาสุมาเด้อพี่น้องวันจันทร์ยาสุมาเด้อ วันจันทร์เราเห็นแต่ขวาเป่าลิ
บอกให้เด้เพิ่นขึ้นว่ามาดีให้ทวันจันทร์นะ
<laughs> บุกคนมองหนึ่งเขาหัวเมาตัวหนึ่ง <laughs>
เขากันนึ่งฮ้อนๆ
ป่าเผาเกี่ยกับเผาสดๆหน่อยไหมเนาะ
ค่ะ
อืมเผาสั่งยำได้เผายำนั้นเลยพี่น้อง
อันเผาไว้บ่ได้มันแห้วค่ะ
คุณนะ มันบ่แซ่บเนาะ
มันแห้วมัน มันแข็ง
น้องเผาสดๆ
มันเนื้อบ่นิ่ม
เออ
มันบ่หวาน
แม่น
ลูกค้าหลายคนแล้วเพิ่นว่ามาตามเสียงอึ้งว่าแซ่เพิ่นว่านะมาแต่ไกลนะ
อัน ลูกค้ากำเนิดเพชรอันสถานีน่ะเรามาเก่ง เราว่ามาเบิ่งป้าก่อนท่านโอ้ยลอยดิงดิงท่านเราว่าลอยดงดงอยู่
เออ ปลาสดๆลอยดองๆอยู่ว่าติ
โอ้ยซอกให้ท่านเราว่านะอยู่สถานีกำเนิดเพชรนะ
เอ
แซ่บๆท่าน
อ
นำมานำมาเบิ่ง
คุณนะคุณนะดินดุบๆดินดุบๆอยู่ว่าพี่น้องโอ้ยอาจเป็นกระสังร้ายจังเนาะ สิบสุด เปาะเปียะวะขึ้นสื่อขึ้นเสียงก็สั่งไปกินบ้านก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็ ผู้สาวก็สิไปเซิร์ฟนี่นะ ผู้สาว ผู้สาวกับสิเซิร์ฟเป็นซุมเป็นซุมโอ้ยแต่ละซุมนะไก่เก่งก็โอ้ยตะลิเติมผู้ซุปในยางผู้เซิร์ฟในยางไก่เก่ง วะ เบบนางเก้าอี้ก็สิอยู่มุมนี้พี่น้องนางซุ่มก็อยู่มุมพูนไปก่อนไปหาหมองนางก่อนบัดนี้นะ กวนเพิ่นไล่แล้ว <laughs> สิเป็นซุมพี่น้องแต่ละซุมแต่ละซุมโอ้มีมองให้เล็กน้อยเล่นพร้อมก่อนนี้นะ ลมพัดเย็นเสียเสียใต้ห่มมะขาม หน้ามะขามบ้านแกกินมะขามบ้านพร้อม <laughs> มานะค่อยไปซุ้มค่อยก่อนพี่น้อง ไล่ซุ้มเก่งก็ ซุ้มแบบ แบบแบบนอนนอนเอเลสก็ได้ <laughs> แต่ว่า ลูกค่อยนั้นอยากนั่งเก้าอี้ก็เลยมาซุ้มเก้าอี้ ซุ้มเก้าอี้มุมนี้เฮ็ดใหม่เนี่ยพี่น้อง คุณนะ แต่งงามเก่ง ประดับประดางามเก่งคุณนะซุ้มนี้นะ คุณนะ ลูกชายลูกสาว นั่งอยู่นี่รออาหารครับผมมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง